อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตาหยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครแต่ใจของเราไม่เข้มแข็งแพ้ ในใจ จะ เหลือเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึง ตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตา หยุด ไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครแต่ใจของเราไม่เข้มแข็ง พอ
รู้ไหมกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจะให้ความคุ้มครองหากคุณประสบภัยจากรถที่ไม่มีประกันภัยถูกรถชนแล้วหนีรถที่ขโมยมารถที่ไม่มีเจ้าของรถที่มีประกันแต่จ่ายไม่ครบและรถที่ยกเว้นให้ทำประกันภัย เยอะขนาดนี้คุณยังสามารถรับค่าเสียหายเบื้องต้นจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยได้ภายใน 7 วันคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัยประกันภัยคุ้มครองคุณสายด่วนคปภ. 1186
บ่ายวันนี้นะคะวันพุธ 24 กรกฎาคม 2567 ช่วงเช้าที่ผ่านมาสุภาวดีได้มีโอกาสนำเสนอข้อมูลสำคัญจากทางสำนักงานคปภ.จังหวัดสงขลานะคะในกรณีที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้ออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการของสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนเพราะฉะนั้นบ่ายวันนี้เราจึงขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดสงขลานะคะกรุณาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผอ.ค่ะท่าน
คุณสุภาวดีครับแล้วก็
ผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดสงขลาคุณธนาศักดิ์ จันทร์ตระกูลมาเจอกันอีกแล้วนะคะผอ.ในบ่ายวัน
ครับยินดีครับวันนี้ก็
ทำงาน <laughs> ข่าวด่วนใช่ไหมคะ
<laughs> มีข่าวด่วน <laughs> ที่จะแจ้งครับ
ใช่นะคะ ที่จะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นคนฟังของเราได้รับทราบรวมถึงแจ้งข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกค้า ของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนผอ.เกริ่นนำเลยค่ะที่มาที่ไปเริ่มต้นเมื่อ
ครับ มาที่ไปนะครับก็ได้พูดถึงในเรื่องของตัวคำสั่งของ
ค่ะ
ทางด้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับที่
ค่ะ
1364/25 1364/2567 นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจ ของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
4 กรกฎาคม
ที่ผ่านมา
2567 ที่ผ่านมานี่นะครับ
20 วันที่แล้วพอดีเลย
ครับผม
ค่ะ
ก็ของผลของคำสั่งนี้เนี่ยนะครับเมื่อมีคำสั่งออกมาแล้วนะครับก็ในส่วนของทาง แน่นอนที่สุดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรา ได้มีการ ร้องเรียนนะครับในส่วนของทางบริษัทสินมั่นคงนะครับมีประชาชนจำนวนมากนะครับเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับไม่ว่าเรื่องของประกันโควิดก็ดีนะประกันในส่วนของสินไหมรถยนต์ต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยจะทำอย่างไรดีนะครับในเมื่อบริษัทนี้ถูกปิดกิจการไปแล้วนะครับนะฮะถูกปิดกิจการแล้วนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของทาง
อือฮึ ค่ะ
สำนักงานนะฮะคปภ.เราก็นะครับก็ มีการวางแผนนะครับที่จะ
รับมือช่วยเหลือใช่ไหมคะ
แจ้ง รับ ช่วยเหลือนะครับในส่วนของ
พี่น้องประชาชน
ในการเกิดเหตุการณ์ กับประชาชนนะครับ
ค่ะ
ครับก็ จะแจ้งอย่างนี้นะครับคือหลังจากที่ทางรัฐมนตรีมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ทางด้านคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยท่านก็ได้มีการจัดตั้งนะครับทางคณะบอร์ดก็มีการจัดตั้ง
อือฮึ
ให้ทางผู้ ชำระบัญชีเนี่ยให้ทางกองทุนเนี่ยประกันวินาศภัยเป็นผู้ชำระบัญชีนะครับนะฮะเป็นผู้ชำระ
ค่ะ หมายถึงว่าเป็นผู้ชำระหนี้แทนอย่างนั้นหรือเปล่าคะท่านผอ.คะ
เป็นผู้ชำระบัญชีก็คือชำระหนี้นะครับทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยแทนนะครับทาง
อืม อืม ค่ะ
บริษัท สินมั่นคงครับผมครับ
ค่ะแล้วการชำระหนี้ค่ะรายละเอียดของการชำระหนี้พอจะบอกกว้างๆสักหน่อยได้ไหมคะผอ.คะ
ทีนี้ ครับ ครับก็จริงๆแล้วนะในการรายละเอียดของการชำระหนี้เนี่ยนะเขาก็มีการกำหนดนะครับในส่วนของทางกองทุนนะได้มีการพูดคุยกันแล้วก็นะได้มีการกำหนดนะครับในเรื่องของการชำระหนี้เนี่ยให้ชำระหนี้ทางด้านทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยชำระหนี้โดยการยื่นผ่านทางคปภ.นะครับหรือเนี่ยในการยื่นผ่านทางออนไลน์หรือยื่นโดยตรงกับทางกองทุนประกันวินาศภัย
ค่ะ ค่ะ
ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ณปัจจุบันเนี่ยรูปแบบเดิมนะเราไม่ได้ มีการยื่นผ่านมาทาง สำนักงานคปภ.ในภูมิภาคในแต่ละจังหวัดแล้วนะครับ
อืมค่ะ
รวมถึงจังหวัดที่หาดใหญ่นี้ด้วยนะแต่ว่านะครับทางกองทุนนี้เขาให้ยื่นทางออนไลน์นะครับซึ่งรายละเอียดการยื่นทางออนไลน์เนี่ยจะต้องยื่นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับทางกองทุนเขาจะมีการประกาศออกมานะครับซึ่งถ้าแบ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบ่งลักษณะก็คือ
ค่ะ
ยื่นนะครับในตัวของออนไลน์ที่ ทางกองทุนเขากำหนดเอาไว้นะครับซึ่งจะมี ในเรื่องของผ่านระบบนะครับในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของเจ้าหนี้เนี่ยนะครับเป็น เหมือนกับเขาเรียก HTTP นะครับ HTTPS แล้วก็ colon แล้วก็ double slash นะครับ RPS sev จุด dot นะครับ gif.or.th
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของทางกองทุนนะครับ
กองทุนประกันวินาศภัย
นะ ครับ gif นะครับ .or.th สามารถเข้าไปดูได้นะครับในนั้นว่าเขามีรายละเอียด
รายละเอียด
การยื่นนะครับคำทวงหนี้เนี่ยต้องยื่นอะไรบ้างนะครับมีเอกสารอะไรบ้าง
อืม อืม ค่ะ
นะครับอันนี้บางครั้งเนี่ยบางคนสงสัยว่าเอ๊ะเคยยื่นไว้แล้วกับที่ทางผ่านทาง สำนักงานบังคับคดีที่ตอนนั้นทางบริษัทสินมั่นคงเนี่ยขอแก้ไขฟื้นฟูกิจการนะครับ
อืมค่ะ
แล้วต่อมาภายหลังเนี่ย มีการศาลล้มละลายกลางนะครับท่านก็ มีคำสั่งไม่รับแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทก็ทำให้ในส่วนของทางบริษัทเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะใช้กระบวนการของทางศาลล้มละลายกลางได้นะครับในการ
ค่ะ
แก้ไขฟื้นฟูกิจการ นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของนี้เนี่ยนะครับ ที่เคยยื่นเอกสารไว้แล้วก็ต้องยื่นเอกสารใหม่นะครับบางคนเข้าใจว่ายื่นแล้วเนี่ยไม่ต้องยื่นแล้วเนี่ยอันนี้
ใหม่ ค่ะ อันนี้ไม่ใช่
อยากให้ท่านทำความเข้าใจใหม่
อืมค่ะ
ครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายคนละฉบับกันนะครับ
อืมค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องของกฎหมายคนละฉบับกันฉะนั้นท่านต้องเตรียมเอกสารนะครับในการยื่นผ่านออนไลน์นะครับกับทางกองทุนประกันวินาศภัยนะครับผู้ชำระบัญชีแทน
ค่ะ
บริษัทสินมั่นคงนะฮะอันนี้ท่านต้องยื่นนะครับนะศึกษาได้ครับในเว็บไซต์ของทาง
ค่ะ
กองทุน gif.or.th นะครับมันจะมีรายละเอียดอยู่นะท่านสามารถเข้าไปดูแล้วก็สามารถไปดูว่าต้อง เตรียมเอกสารอะไรนะครับแต่กำหนดการการยื่นเนี่ยอย่าเพิ่งยื่นตอนนี้นะครับ
ค่ะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมคะท่านผอคะ
นะครับ ยังครับยังครับยังไม่ถึงกำหนดเขาเนี่ยตามที่แถลงเอาไว้นะครับท่าน
ค่ะ ค่ะ
ผู้จัดการกองทุนครับท่านแถลงไว้ว่าจะเริ่มนะครับวันที่9เดือน9ก็คือกันยายนนะฮะ
ท่าน ค่ะ อืมค่ะ
เลิกนะครับเลิกคือวันที่9เดือน9นะครับปีนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือวันที่9เดือนกันยา นะครับจนถึงวันที่นะครับ7พฤศจิกายนนะครับรวมระยะเวลา60วันนะครับ
2 เดือน
รวมระยะเวลาประมาณ60วันครับ2 เดือนครับอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถยื่นผ่านออนไลน์นะครับยื่นผ่านออนไลน์
เท่านั้นใช่ไหมคะ ยื่นออนไลน์เท่านั้นค่ะ
เท่านั้นนะครับ ยื่นออนไลน์มันก็จะเป็นการดีครับการยื่นผ่านทางออนไลน์เนี่ยการเรียงลำดับนะครับของเจ้าหนี้นะบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพไม่มีปัญหา
ประสิทธิภาพอืมอือฮึ
ครับไม่มีปัญหาว่ายื่นผ่านทางช่องทางนี้กับช่องทางนั้นเนี่ยไอ้ช่องทางไหนจะได้ก่อนได้หลัง
อืมอือฮึ
ช่องทางนี้ยื่นแล้วทำไมยังไม่ถึงลำดับอันนี้มันจะเป็นปัญหาที่ผ่านมาในอดีต
อืม ในอดีตค่ะ
ทีนี้ทาง กองทุนประกันวินาศภัยก็เลยไม่อยากให้มีปัญหาว่าลำดับของเจ้าหนี้ก่อนหลังใครอะไรยังไงเนี่ยนะครับเพราะว่าเอาเลยเลือกเอาช่องทางเดียวเลยครับช่องทางออนไลน์นี่นะครับเป็นช่องทางที่จะลำดับคิวได้อย่าง ในระบบเลยนะครับอย่างเรียงลำดับถูกต้องนะครับท่าน
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกหนี้ของสินมั่นคงประกันภัยคือตอนนี้เนี่ยท่านผอเนี่ยมาคุยข้อมูลให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าในระยะนี้เนี่ยให้เวลาไปเตรียมตัวให้เวลาไปเตรียมข้อมูลก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะผอคะ
ครับก็เอกสารทั้งหลายนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้นะครับว่าบางท่านเนี่ยมี เอกสารนะที่เคยยื่นไว้แล้วและทางบริษัทก็มีการรับรองในเรื่องของ ค่าซ่อมก็ดีหรือว่าในสินไหมเรื่องโควิดอะไรไว้เนี่ย
อือฮึ
อันนี้หลักฐานนั้นเอามาใช้ได้นะครับยื่น
อืม
เป็นหลักฐานในการที่จะ ยืนยันขอรับชำระหนี้หรือทวงหนี้จาก กองทุนประกันวินาศภัยได้ครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะอยากจะเพิ่มเติมนะครับก็มีลูกค้าอีกประเภทหนึ่งคือลูกค้าของผู้เอาประกันภัยของบริษัทสินมั่นคงที่เขายังถือกรมธรรม์อยู่แต่ยังไม่เคยเคลมเลยนะครับแต่ยังถือกรมธรรม์ของบริษัทอยู่อันอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วทางด้านคปภ.แล้วก็ทางด้านสมาคมประกันวินาศภัยไทยเราก็ได้มีการร่วมมือกันนะครับโดยทางสมาคมเนี่ยท่านก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประสานทางบริษัทนะครับที่จะให้การช่วยเหลือในเยียวยานะครับตรงนี้สำหรับกรมธรรม์เดิมนะครับของสินมั่นคงที่ยัง
ไม่หมดอายุ
อยู่ในความคุ้มครองนะครับ
ค่ะใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดอายุยังอยู่ในความคุ้มครองนะครับอันนี้ก็
อืม
จะดูว่าระยะเวลาความคุ้มครองเหลือเท่าไหร่ก็จะคำนวณในเรื่องของ
ค่ะ
เบี้ยประกันภัยที่จะคืน นะฮะเบี้ยประกันภัย
อ๋อค่ะ
คืนแต่นะครับเบี้ยประกันภัยตรงนี้เราจะเอาคืนในลักษณะเป็นส่วนลดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนลดในกรณีที่มีการทำประกันภัยกับบริษัทนะฮะที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้มี9บริษัทนะครับที่กำหนดไว้ว่าถ้า เอากรมธรรม์
ลูกค้า ค่ะ
ครับลูกค้าเนี่ย ยกเลิกกรมธรรม์เดิมของสินมั่นคงแล้วมาทำประกันกับบริษัท9บริษัทนะครับที่กำหนดไว้เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจะเอาเบี้ยประกันภัยเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับของบริษัท
ค่ะ ค่ะ
สินมั่นคงเดิมเนี่ย
ค่ะ
มาคำนวณแล้วก็เบี้ยประกันภัยที่ซื้อใหม่ที่มีความคุ้มครองเริ่มต้นอีก1ปี1 ปีนะครับครับผม
อืม ค่ะก็หมายความว่าจะเอามาเป็นส่วนลดให้อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะท่านผอ
9 บริษัท ครับเป็นส่วนลดให้ครับ
อืม อืมฮึก็
แล้วก็ทางด้าน
ค่ะ
บริษัทที่ท่านไปทำใหม่เนี่ยเขาก็จะรับช่วงสิทธิ์ไปไล่เบี้ยนะครับไปเรียกร้องแทนนะครับแทนท่านนะครับนะ
คุ้มครอง อืม อื ม
ครับซึ่ง9บริษัทเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการในการช่วยเหลือเนี่ยนะครับเริ่มมี1บริษัทกรุงเทพ
ค่ะ
ประกันภัยจำกัดมหาชน
ประกันภัย ค่ะ
2บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชน3บริษัททิพย ประกันภัยจำกัดมหาชน
ค่ะ
4บริษัทธนชาติประกันภัยนะครับจำกัดมหาชน5บริษัทนวกิจประกันภัยจำกัดมหาชน6นะครับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน7นะครับบริษัทเออร์โกนะประกันภัยจำกัดมหาชน8บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับและบริษัทสุดท้ายบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนครับรวม 9 บริษัท
ทั้ง 9 บริษัท ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
สามารถที่จะ
สามารถที่จะติดต่อ9บริษัทนี้ได้ทั้งบริษัทใดบริษัทหนึ่งเราก็จะได้รับความคุ้มครองต่อจากสินมั่นคงประกันภัยอย่างนั้นใช่ไหมคะท่านผอ
ครับ ครับก็ติดต่อ9บริษัทนี้นะครับเพื่อที่จะทำประกันภัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อทำประกันภัยใหม่กับบริษัทใหม่
ค่ะ
แต่ระยะเวลาของความคุ้มครองเนี่ย
อือฮึ
บริษัทสินมั่นคงที่มีอยู่เดิมอันนี้เนี่ยเขาจะคำนวณเป็นเบี้ยประกันภัยลด
คืนให้
นะครับเป็นส่วนลดเอามาลดเบี้ยประกันภัยใหม่
ลดหย่อน อืม อืมค่ะก็น่าจะชัดเจนนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่
ครับ อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ ครับ
ที่ได้รับผลกระทบใช่ไหมคะจากการยกเลิกอะฮะคำสั่งนะคะ
ครับ ครับที่ได้เลยครับครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นโอกาสดี
ก็เป็นการ ครับ
เราก็ยังได้รับการคุ้มครองต่อเนื่อง
นะฮะก็เป็นการช่วย ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
คือ ช่วงนี้เนี่ยคือนิ่งนอนใจไม่ได้สำหรับท่านที่ถือกรมธรรม์ของบริษัทสินมั่นคงไว้นะครับอันนี้ก็เวลาเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจะมีปัญหานะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดไปชนรถหรือว่ารถเราเสียหายเนี่ยนะครับรถที่ทำประกันกับสินมั่นคงเสียหาย
อือฮึ
อันนี้เนี่ยต้องสำรองจ่ายไปก่อน
อ
นะสำรอืงจ่ายไปก่อนไม่ว่าจะซ่อมรถตัวเองหรือซ่อมรถคู่กรณี
ม อือฮึ
นะครับปัญหาที่ตามมาว่าแล้วเราจะไป
เรียกร้องจากใครใช่ไหมคะ
ให้ทางบริษัท เรียกร้องเนี่ยนะครับให้ทางบริษัทสินมั่นคงมาจ่ายก็คงจะจ่ายไม่ได้เพราะบริษัทถูกปิดไปแล้วแต่ให้กองทุนมาจ่ายก็ต้องรอเรียงลำดับ
อืม ค่ะ ตามลำดับ
คิว
คิว
ครับ ครับก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาเนิ่นนานมากเพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยครับนะครับสำหรับท่านที่ถือกรมธรรม์เดิมของบริษัทสินมั่นคงไว้เนี่ยให้รีบนะฮะ
อืม ยุ่งยาก
ทำประกันภัยใหม่ซึ่งการทำประกันใหม่การทำประกันใหม่กับ9บริษัทเนี่ยถือว่าเป็นการยกเลิกนะครับกรมธรรม์ประกันภัยเดิมกับบริษัทสินมั่นคงครับ
อื
นะฮะครับ
ม
ต้อง
คือยกเลิกทันทีเลยใช่ไหมคะท่านผอ
บอกกล่าวหรือแจ้ง ยกเลิกเลยถือเป็นการยกเลิกเลยครับนะฮะครับนะฮะก็ฝากนี้นะสำหรับท่านที่
ค่ะ
ถือกรมธรรม์ บริษัทสินมั่นคงไว้นะครับครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่าการออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตของสินมั่นคงประกันภัยอาจจะส่งผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนี่นะคะแต่ทางกองทุนนะคะ กองทุนประกันวินาศภัยก็มีทางออกมี ทางช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้รับเงินสนับสนุนเงินที่ต้องได้รับจากการที่เราเป็นลูกหนี้เพราะงานนี้นะคะทางออกต่างๆที่ทางภาครัฐนี่นะคะมอบและให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนเนี่ยจะส่งผลให้พี่น้องประชาชนคลายความกังวลใจไปได้บ้างใช่ไหมคะท่านผอ
ครับก็ นะฮะอันนี้ก็อย่างตอนนี้ก็มีประชาชนหรือว่าผู้ถือประกันหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าหนี้บางท่าน หากมีข้อปัญหามีข้อสงสัยอะไรเราก็ยินดีนะครับทางคปภ.เราจะมีการจัดตั้งศูนย์ที่ให้คำแนะนำปรึกษา นะครับว่า ในเรื่องของการดำเนินการต่างๆในการยื่นขอรับชำระหนี้อะไรต่างๆเนี่ยเราแนะนำได้ครับแต่ว่าให้ท่านไปยื่นนะครับให้ท่านไปยื่นที่ให้ท่านไปยื่นที่
อือฮึ
ออนไลน์นะครับยื่นออนไลน์กับทางกองทุนประกันวินาศภัยครับ
ค่ะเท่านั้น ค่ะ
ได้เลย
ทักทายคุณอเนกที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยขอบคุณนะคะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงนี้ท่านผอ.มีอะไรอยากจะ ประชาสัมพันธ์พูดทิ้งท้ายสำหรับกรณีนี้เพิ่มเติมบ้างคะท่านผอ.คะ
ก็นะฮะในส่วนของ การเพิกถอนใบอนุญาต บริษัท สินมั่นคง ประกันภัยจำกัดมหาชนเนี่ยเรานะครับ อยากจะบอกว่าคือตรงนี้เนี่ยนะครับก็ ในเรื่องของการเพิกถอนตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องกระทำนะครับเพราะว่าในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของบริษัทเนี่ยมีสภาพที่ ไม่คล่องนะครับแล้วก็ทำให้
ค่ะ
อาจจะเกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนได้นะในเราก็ได้มีการเพิกถอนไปแต่ก็อยากจะบอกว่าธุรกิจประกันวินาศภัยเนี่ยนะก็นะเรายังมีภาพลักษณ์อะไรที่ดีนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการเพิกถอนเนี่ยของทางบริษัทเนี่ยก็เป็นการ ดำเนินกิจการภายในของบริษัทนะครับก็ไม่ได้กระทบถึงธุรกิจประกันวินาศภัย หรือประกันธุรกิจประกันภัยโดยภาพรวมเลยนะครับนี่ครับ
ค่ะแล้วก็ทิ้งท้ายค่ะสักหน่อยค่ะทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงค่ะท่านผอ.คะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะคะเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบของในหลวงรัชกาลที่10ในนามของสำนักงานคปภ.จังหวัดสงขลามีอะไรที่อยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนในการร่วมกันรณรงค์ทำความดีถวายแด่ในหลวงของเราบ้างคะ
สุดท้ายนี้ ครับ อันนี้ที่จริงๆแล้วนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยพวกเราทุกคนก็ให้การเคารพเทิดทูนนะครับเพราะในส่วนของทางคปภ.เองเราก็นะครับรณรงค์ในเรื่องของการสวมเสื้อนะครับ
สีเหลืองค่ะ
เหลืองนะครับแล้วก็ในเรื่องของใช่ครับแล้วก็ถวายพระพรอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆแล้ว
ตลอดทั้งเดือน
เราเองเนี่ยนะครับ มีความเคารพอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับก็ร่วมกันรณรงค์สวมเสื้อเหลืองนะครับในช่วงตลอดเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนนะครับครับ
ค่ะและนี่คือข้อมูลที่เราหยิบมานำเสนอมาบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ได้รับทราบหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะในช่วงบ่ายวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดสงขลานะคะคุณธนาศักดิ์จันตระกูลที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลรายละเอียดนะคะที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อได้ที่สำนักงานคปภ.จังหวัดสงขลาค่ะ 074-252-105 สายด่วนคปภ. 1186 วันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.มากๆนะคะขอบพระคุณมากแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกับเราในบ่ายวันนี้ด้วยนะคะถ้าข่าวที่เรานำมาเสนอในบ่ายวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลไปให้กับคนอื่นๆได้รับทราบด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
หากคุณกำลังกังวลกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ประกันภัยสุขภาพช่วยคุณได้สำนักงานคปภ.ปรับปรุงแบบประกันภัยสุขภาพใหม่ให้มีความชัดเจนและเป็นธรรมมากขึ้น คุ้มครองผลประโยชน์ในการรักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุหรือเจ็บไข้คุ้มครองทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก พร้อมผลประโยชน์เพิ่มเติมอื่นๆบายใจเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วยการประกันภัยสุขภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภ. 1186
27 Indy FM Radio Professional.